โอ้แมวโคราชเหรอ
พี่ยิ้มเอาไปสักตัวไหม
ใช่
โอ้สวยมากเลย
พี่ยิ้ม อืมสีสวยเนาะ
โอ้แมวโคราชนะโอ้น้อง
สองตัวด้วย
โอ้สีเปิดด้วยครับ
See what comes my way, and I'm always lost.
แบบพวกพันที่ตอนนี้ก็ฮิตกัน
นี่ครับเดี๋ยวเข้าไปดูหลบฝนนะครับผม นี่แม่อ้อมครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ
เชิญค่ะ
ไหนหลบฝนไปดูดิ
คุณชายสุดหล่อ
สุดหล่อ นี่บ้านแม่อ้อมนะครับผม
นี่คงอยากสวยเลย
นี่สาวๆหนุ่มๆเรา อุ้ยสีสวัสดเหรอ
อืม
โอ้แมวโคราชเหรอ
พี่ยิ้มเอาไปสักตัวไหม
ใช่
โอ้สวยมากเลย
พี่ยิ้ม อืมสีสวยเนาะ
โอ้แมวโคราชนะโอ้น้อง
สองตัวด้วย
โอ้สีเปิดด้วย น่ารักมากเลยครับเพื่อนๆนี่แม่บ้านแม่อ้อมนะครับ คงสวยเลยที่เล่นเขาสบาย นะโอ้อ้อนนะอ้อนด้วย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 ครับผม
ไอตัวนี้ออนมากเลย
โอ้หนุ่มทั้งสองว่านี่
ใช่ สาวตัวเดียว
สาวตัวเดียวสาวเปิดนะครับนี่ สาวเปิดครับผม <laughs> น่ารักน่ารักน่ารัก
จะกินฟักทองอะสิใช่อุ้ยอุ้ยหูหูหู
ได้ อ๋อ
คือยังไม่มีเวลาทำให้เพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งจะไปดูแมวมาไง
แล้วก็ไปดูคุณชาย คุณชายไปไหน
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
คุณชาย
อุ้ย อุ้ย
เว้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยนี่คุณชายหลบฝนครับ
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
เป็นไรครับคุณชาย
ทำไมล่ะลูก หลบ ลูกอุ้ย
นี่คุณชายหลบฝนครับโอ้เดินดีๆลูก
โอ้อ้วน
เข้าบ้าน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 
เข้าบ้าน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 ครับ
ไม่ได้ละ
โอ้อ้วนเป็นหมูไปแล้วอ่ะ
ได้
นี่นี่นี่
ทำไมอ้วนจัง
นี่แขกก่อนนี่แขกก่อนโอ้โหย
โอ้อ้วนตุ๊บเลยทีนี้
เป็นแผลทั้งตัวเลยภูมิแพ้
เขา
อ้วนตุ๊บเลย
ไอ้เลิกชักไปยังไม่ออก
ไม่เลิกค่ะ แต่ห่างหน่อยนึง
อืมก็ดีนะก็เป็น
ดูเนี่ยกลัวกลัวคนนะเนี่ย
อ้วนตุ๊บเลยอ้วนตุ๊บเลย
กลัว
กินดีอยู่ดี
กลัว
นี่แม่เกียงมาแม่เกียงมา
กลัวกลัว
หาหนุ่มหาหนุ่ม <laughs> ครับ
กลัวกลัว
หลบฝน หลบฝนสุดหล่อ
ดูสิดูความกลัว
ขอบคุณ
ดูกลัว
กลัว
กลัว กลัวนั่นน่ะ
โอเคครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับ
กลัว กลัวกลัว วิ่งมาหากันใหญ่เลย มันแหล แหลจะตาย
โอเค
ฮะ อู้เดี๋ยวหล่นลูกแล้วนี่น่ะเห็นไหมเนี่ยเล่นของเล่นกันเนี่ยแต่เราก็ลงไปไม่ได้เห็นไหมเนี่ย ตนกันเนี่ย ตนกันเนี่ย
ไปครับโหน่ารักมากเลย
เมฆอ่ะเอาหมอกอะจะสวยกว่าเมฆเมฆจะเล็กหมอกอะหมอกอะจะสวยมาก
อืม
สีหมอกจะสวยมาก
สีสว่างสีสว่าง
อืมอืม
ใช่ หมอกสีจะสวยมาก
ก็เรียกกันแมวโคราชใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แมวโคราช
เนี่ยหมอกอะหมอกอะจะสวยมาก
นี่ แมวโคราชครับผม
ป้าอ้อมเอามา เลี้ยงเองแล้วว่าหาบ้านให้น้องอยู่
มีกรงขนาดนี้เลี้ยงเองแล้วค่ะ <laughs> มีกรงขนาดนี้เลี้ยงเองแล้วค่ะ
นี่ แมวโคราชนะครับผมโอเคครับขอบคุณแม่อ้อมมากครับที่การครับนี่ลาไปก่อนครับวันนี้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็
จ้า
ครับ